วันนี้ผมก็อยู่กับ Meep City ใน part ที่11อีกแล้ว โอ้ครับขอบคุณมากครับ แล้วว่าเราไป <coughs> บ้านหลังต่อไปดีกว่า ขอขนมด้วยครับ มันขอสองคนแต่ไม่ได้ตามสองคนจริงๆ นี่ไงคนที่เดินผ่านก็ต้องเอาด้วย <laughs> ผมขอขนมด้วยครับแล้วมัน นี่ <laughs> ไม่ได้ก็ไม่รู้แหละ <coughs> ใจได้แล้วใจได้แล้ว อันต่อไปนะแต่ไม่ใช่ใกล้ได้แบตแล้วอันต่อไปหนุนจะใกล้ได้ ไปด้วยตามผู้หญิงคนนั้นไปเผื่อเขาอาจจะเป็นคนนำโชคเราก็ได้ เป็นเพื่อนกันเลยเปล่า เราอาจจะคิดเขาเหมือนเพื่อนกันแต่มันไม่ใช่เพื่อนกัน แค่เป็นคนขอที่ก็ทิศด้วยกัน เมื่อกี้เห็นตอนหน้าต่อตาโอ้โห คนเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้ ตามผู้หญิงคนนี้ไปได้ไง ไม่ไปกันเหรอติ๊กออตีจ้า เอาไปฟังหน่อย โอ้เขาได้มาแล้วเขาก็เลยไม่ไปต่อโอเคไป แล้วเราจะไปกันอื่นกันต่อดีกว่า นะครับไปกันเลย ฝั่งนี้ไม่มีฝั่งนี้ก็ต้องมีสิครับ ไหนขอที่ออทิสหน่อยครับ <laughs> มายืนตักหน้าเลยครับพี่ แล้วว่าเราต้องมาตรงนี้ดีกว่านะครับ แล้วแถวๆนี้อาจจะได้ขนมฟรีๆไปประมาณ50กว่าอันได้ ไม่ถึงหรอกแล้วว่าเดี๋ยวเราจะไปอันต่อไปดีกว่า Trick or Treat ครับผม เดี๋ยวผมขอไปบ้านต่อไปแล้วนะครับ Trick or Treat ไปบ้านต่อไปน่าจะได้แล้วนะครับ พอดีเลย แต่มันไม่ก็โอ้ ใครตดนั่นน่ะ ขอโทษนะครับที่มีเสียงเพราะว่ามันตดมีคนตดนะครับ ไปละไปกันเลย แล้วว่าเดี๋ยวเราจะกลับบ้านตัวเองดีไหมหรือว่าไปต่อโอเคไปต่อกันดีกว่า เพราะว่าเราต้องมาเก็บของที่ออตีสไงครับผมโอ้โหเดี๋ยวผมค่อยไปตรงนั้นแล้วกันนะครับมัน ยากนะครับ นี่ได้แล้ว ก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้เลยนะครับ เมื่อกี้นี่คืออันสุดท้ายนะครับ เราต้องไปเก็บอันนั้นให้ได้ แล้วก็ ต้องไปเอาอันนั้นก่อน ยังไม่ให้เดิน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  แล้วก็ กดคลิกเรียบร้อย หลังจากนั้นก็จะมีคนออกมานะครับ trick or treat แค่นั้นไม่ต้องเอาคนออกมาเลย โอ้มีคนนี่ครับ มันจะเป็นรูปร่างแบบนี้ซึ่งเก็บยากมาก เพราะว่าผมเก็บได้ไงคือผมนั้นใช้เวลาระยะนานมากถึงจะเก็บได้ ได้สัก2 3 4 นาทีไหม ไม่ 40 นาทีมั้ง ผมไม่รู้ ผมไม่เคยเห็น น่าจะ 40 นาทีได้มั้ง ในรหัสกัปตันที่ผมเล่นไปนะ เพราะผมนั้นกว่าจะเก็บอันนี้ได้มันใช้เวลายากมาก ต้องเมื่อกี้คือผมเปิดมาคือเปิดเข้ามาคือมีคนมาขอ trick or treat กับผมแล้ว ผมก็เลยได้ ก็เลยลดไประดับหนึ่งนะครับผมไม่ได้เข้ามาเล่นเกมนี้หลังจากที่ผมไม่ได้อัดคลิปไปประมาณ 50 กว่าปีแล้วนะครับ แล้วเข้ามาทำไม วู้ทำไมเขาสวยจังเลย เดี๋ยวค่อยมาพูดประเด็นกับ free costume แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขอไปก่อนแล้วกัน โคล่าไม่สน โคล่าฉันไม่ไป นั่นมันคือบ้านตัวเอง ลองกดคลิกไปตรงนั้นนี่ <laughs> เกมอย่างเดียวนี่ยังไม่ปลดล็อก เราต้องใช้แบบนี้ก่อนอ่ะ <laughs> โอเค เรารู้ เคยเล่นมาก่อนหน้านี้แล้ว โดยรหัสกัปตันนะ ติดติด นี่จุ๊บกุ๊บกุ๊บวับครับกระซิบ ต้องมา แถวแถวนี้เดี๋ยวเผื่ออาจจะมีอะไรบางอย่างมา ตายแน่ มีตังค์ต้องเป็นพันเดี๋ยวค่อยไปซื้อบ้านหลังอื่นแล้วกัน โอเค มีตังค์ต้องเป็นพันเดี๋ยวค่อยไปซื้อบ้านหลังใหม่ ไปต่อกันเลยดีกว่า โอ้โห มี trick or treat มาตั้งแต่เริ่มต้นเล่นเลยนี่ ก็น่าจะใช้เวลาไปแล้วตอนนี้ 20 นาทีของหนักของ เกมที่ผมเล่นไปในตอนนี้คือมันไม่ได้ใช้เวลานานแบบนั้นนะครับ แค่ผมนั้นอัดคลิปไปทั้งหมด 20 นาทีแล้วนะครับ อันนี้ไม่ได้ต่อวันเดียวกับ part ที่ 10 นะครับ อันนี้คือหลายวันต่อจาก part ที่ 10 โอเค กดไม่ทันนะครับ โดนคนนี้แย่งเขาเป็นใครเนี่ย อ้าว อ๋อ Trick or Treat คนนี้นี่เอง ผมชื่อว่า Trick or Treat เค้กครับ เค้กสวัสดีครับพี่ <coughs> น้ำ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  ผมขอ trick or treat ได้ไหมครับ ขนม trick or treat นะครับ เอาไปเลยจ้ะเด็กๆ แต่ให้น้อยหน่อยนะ ขอโทษด้วยพอดีพี่มันให้น้อยอยู่แล้ว เด็กให้น้อย ผู้ใหญ่ให้น้อย แต่เด็กให้เยอะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น นี่จะยากหน่อยกระเป๋าวันนั้นนะครับผมอันนั้นนะครับผมอันนี้มันจะได้ยากหน่อย ซึ่งถ้าเราขอ trick or treat ไปเรื่อยๆ จน น่าจะถึงประมาณ 1,500 หรือ 1,400 นี่แหละน่าจะได้เลยครับ เดี๋ยวผมขอลองขอดูก่อนนะครับ ผมไม่ได้เก็บเต็มๆ ผมเอาไปซื้ออย่างอื่นด้วยนะ นั่นแหละผมไม่ได้เก็บเต็มๆ ก็เลยบอกว่าไม่ได้เก็บเต็มๆแล้วกันนะครับ ไป มา อันต่อไปมันน่าจะมีแบบ โอ้ มาแล้วหวัดดีผมชื่อว่า Trick or Treat ครับผมต้องการ trick or treat มั่งครับ ผมต้องการสุดๆเวนเบอร์ ผมต้องการอย่าง 50% นะครับ trick or treat แล้ว ไปดีครับ
แล้ว
ไปดีกว่าเดี๋ยวเขาไม่มี trick or treat แล้ว
อืม
Trick or treat
เออก็ไปแย่งกันเลย ทำไงอะเขาก็ต้อง ไปแย่งกันเขาก็พวกคนงานคนก็
เรียบร้อย มาขอบ้านฉันเหรอ
อ่า
หวัดดี
ถ้าตัวเป็นก็เสียใจ
<laughs> ขอบ้านนะครับผมขอโทษนะครับที่มีเสียง
เราก็ต้อง เอาคนที่กลับมาที่ชาตินี้ หรือเปล่าเราไม่รู้
ขอโทษนะครับที่มีเสียง
เดี๋ยวก็ต้องกลับมาต้องรอ
ไม่เป็นไร ขอโทษนะครับที่มีเสียงเล็กๆน้อยๆหรือใหญ่ๆ ขอโทษด้วยนะครับ ขอโทษนะครับที่มีเสียง Oh my god ทำไมต้องทำแบบนี้ ขอโทษนะครับแต่ผมต้องอัดคลิปไปก่อน ไอ้ อย่าพูดดี ขอโทษนะที่ต้องเสียงทำเสียง นะครับ แต่ว่าเราไปบ้านหลังอื่นไปดีกว่านะครับ เพื่ออาจจะได้ดีมากกว่าเดิมอ้าวพี่ทำไมต้องทำที่ก็ที่แบบนั้นนะครับ เรียบร้อยได้ trick or treat แล้ว ผมก็จะลงไปนะครับ เราขอ trick or treat บ้านหลังนี้เอาให้กดให้ได้ เมื่อกี้ขอโทษด้วยนะครับ ตัดไม่ได้ตัดนะครับพี่ โอเคไปกันต่อเลย ต้องให้ได้วันนี้ ถ้าวันนี้ไม่ได้ไม่เป็นไร ค่อยเอาวันหน้าก็ได้นะ ไปกันเลย ผมขอ trick or treat ก็จะได้ trick or treat มันได้น้อยอะครับทุกคน มันต้องเอาอีก เดี๋ยวผม ไม่ต้องตัด ผมไม่ได้ตัดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตกนี้ผมไม่เอาอันนั้นแหละ น่าจะใช้เวลานานสัก 20 นาทีก็น่าจะได้นะสำหรับคลิปชิ้นเนี้ย ตอนนี้ก็ใช้เวลาไปแล้วน่าจะ 30 นาทีของคลิป รวมถึงคลิป part ที่ 10 ด้วยนะ part ที่ 10 น่าจะประมาณ 15 นาทีนะครับ แล้วบวกกับ part นี้ไปด้วยไง โอเค มันน่าจะหลายนาทีแล้ว โอเค ไอเดอร์ดีอีลอนอีลอส โอเคไปบ้านต่อไปก่อนเลยครับ บ้านต่อไปก็จะเป็นบ้านแห่ง แพงกี้บี1นะครับผม ไม่รู้เป็นเสือหรือเปล่า เป็นเสือ งอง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 โอ้โห นี่มันเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านสุดๆพึงกลัว แล้วว่าเราไปบ้านต่อไปก่อนครับ เราจะไปบ้านหลังสีขาวแดงนั่นไง เดี๋ยวไปบ้านหลังนี้ ไปบ้านหลังนี้ดีกว่า เราเอาไม่ไกลมากเลยครับ เราจะเอาใกล้ๆแล้วกันนะครับ เฮ้ยนี่มันบ้านของเค้กคัพเค้ก บ้านของคัพเค้ก คัพเค้ก ตอนหนึ่งเขาเพิ่งส่งมา ไป เดี๋ยวเราไปหาคัพเค้กคนต่อไปกันดีกว่า สวัสดีครับ ผมต้องการคัพเค้กครับ เอาจ้าได้เลือกได้เลย นี่มันครอบครัวเดียวกันนะปะ ใส่แผ่นตาเหมือนกันเลย น่าจะเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับเขามาก เดี๋ยวผมขอไปบ้านตัวเองเลยไหม บ้านตัวเองอยู่ไม่ไกลนะนู่น อยู่นู่น อยู่นู่นเลย อยู่นู่นเลย สะพรึงกลัวสุดๆไปเลย เพื่อนนายจะไปไหนอะ เดี๋ยวผมขอไปบ้านหลังนี้แล้วกันนะ อ้าวโหขอที่ก็ที่กันด้วยเลยครับเพื่อน เราว่าเราไปขอที่ก็ที่บ้านหลังนี้ดีกว่าเนาะ สวัสดีครับคุณโอ้สวัสดีสวัสดีมีอะไรเหรอให้ช่วยอ่ะ ผมอยากจะได้ trick or treat ครับ เอาไปเลยจ้าเด็ก <laughs> มีอะไรก็ขอโทษด้วยนะครับ มาอันนี้ดูกันสิว่ามันเป็นอะไรอ่ะ มาพร้อมกันเลยนะเนี่ย สงสัยจะขอที่ก็ที่พร้อมกันไปบ้านต่อไปกันดีกว่า อันนี้คือผมยังเป็นอันนี้อยู่เลยครับผมก็เลยต้องขอที่ก็ทิศด้วยกับเขาเพราะว่าเขายังไม่พัฒนาเลยผมพัฒนาไปแล้วรอบหนึ่ง อีกล่างเดียวผมก็จะชนะแล้วครับผม อ้าวมีคนกดได้แล้วโอ้เย่ Thank you very much Bruce โอ้โหอีกนิดเดียวเองครับผมแต่มันเยอะนานนะครับผม <coughs> ขอโทษนะครับที่มีเสียงนะครับผมมันก็มีเสียงอยู่แล้ว ไปก่อน โอเคผมขอไปบ้านหลังอื่นก่อนนะครับอาจจะได้ยินเสียงก็ขอโทษด้วยนะครับ กดไป โอเคนะครับผมขอ ไป อื่นก่อนแล้วกันนะครับมันอาจจะได้ยินเสียงพระสวดมนต์อะไรนิดนึงครับเพราะว่าเขาปิดให้แล้วนะครับปิดเสียงให้นิดนึง ถ้าใครอยากฟังก็มาฟังได้นะครับแต่ผมอาจจะพูดเบาๆหน่อยก็ขอโทษ บางทีนะ มาบ้านหลังนี้กันดีกว่าโอ้โหได้ที่ก็ที่ตั้ง 1,140 เอาไปซื้อของดีกว่า <coughs> ฮัลโหลครับอ่ะเอาไปนี่เอานี่ไป ติ๊กตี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 ติ๊กอาตี อันต่อไปก็น่าจะครบแล้วไหมไม่ยังไม่ครบ เราเชื่อแบบนั้นนะเย้เพื่อนนายมาทันเราได้ยังไง งานนี้เหลือครึ่งเดียวอีกครึ่งนิด ก็อาจจะได้ยินเสียงตีดตุ๊ดตัดตัดชัดจดจัดจิตจุดจัด มันก็เป็นเสียงพวกวีวีหรือพวก YouTube อย่างอื่นนะครับ ไป เพื่อนกดไม่ทัน มา <coughs> หาขอที่เอาที่พร้อมกันเลยไหม ขอที่เอาที่พร้อมกันไปครับไปบ้านหลังอื่นเลยกันล่ะ โอเคมาบ้านหลังนี้เราจะให้เพื่อนมาด้วยนะครับเพราะว่าเพื่อนเขายังไม่มีอะไรเลยที่ออตีสผมขอด้วย ไปกันเลยเหลืออีกครึ่งเดียวแต่เพื่อนแล้วเหลืออีกเยอะเลย <laughs> เพื่อนนั้นน่าจะเพิ่งมานะครับเพิ่งเล่นไม่นานนี้เองผมก็เพิ่งเล่นนะเพิ่งเล่นก็บ้าและเล่นตั้งสายวันแล้ว อ้าวเพื่อนไปด้วย เพื่อนไปบ้านหลังไหนผมไปบ้านหลังนั้น เพื่อนไปบ้านหลังไหนกันแน่นะโอ้เพื่อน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  ผมขอที่กอทีหน่อยครับ ได้เลยจ้ะเด็กๆ เอาไป2 บาทเอ้ย10 10เอาไปขอที่กอทีบ้านหลังอื่นด้วย ไม่เป็นไร ไปก่อนแล้วกันนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย แป๊บนึงไม่ได้ตอนเนี้ย ไม่ได้ตอนเนี้ย นะครับแป๊บหนึ่งนะครับ อีกนิดเดียวเองนะครับ แป๊บหนึ่งมา ขอโทษนะครับ มีเสียงนะครับ ที่มีเสียงอีกนิดนึงนะครับ ผมก็ เดี๋ยวผมขอไปนะครับ อีกนิดนึงนะครับ ก็ไม่ค่อยยิดนึงมาก แต่มันก็ยิดอะ บอกตามตรงคือมันยิดนะครับ แต่มันก็ไม่ได้ยิดมากๆ เดี๋ยวเราจะไปตามเพื่อนเขา เขาอาจจะพาเราไปที่ดีๆก็ได้ ไปกันเลย นั่นไงที่ดีๆอีกแล้วเว้ยเขากดก่อนเราด้วย มาพร้อมกัน เราก็ต้องไปพร้อมกันสิครับ เพชรเชียววุฒิเพเอ็กซ์ดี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  เอาเพื่อนจะไปฝั่งไหนอ่ะ อ๋อไปฝั่งนี้อ่ะ อ๋อไปฝั่งนี้โอเค แป๊บนึงนะครับเพื่อน แล้วเพื่อนวิ่งตามไปนำพวนนำเบื่อ ไปบ้านหลังอื่นก็ดีกว่าเลยครับ ไปบ้านหลังอื่น ถ้าได้อันนั้นมาเลยเดี๋ยวผมจะปิดคลิปนี้นะครับ ขอหน่อยครับที่ออตีนะครับ เหลือ 10% ก็ปิดนะครับ ถ้าไม่เหลือก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอ้โห เหลืออีกไม่ค่อยมาก แต่มันก็เนาะ แต่มันก็เยอะนะ ไปบ้านหลังอื่นกันต่อดีกว่า แล้วว่าเราว่าเขา โอ้โห เขาได้นั่นไง ว่าแล้ว แต่เขาทำไมไปเร็วขนาดนั้น เขาใช้เวลาวิชา จอมโจรขยัน ไปบ้านหลังนู้นดีกว่า ติ๊กออตีส ผมไปบ้านหลังนี้เหมือนกับเขาเลย เอา <laughs> เขายังแต่งตัวอยู่ เขาได้ติ๊กออตีสไปแล้ว ไปเลยไม่ค่อยมาก แต่ผมว่าน่าจะไม่ได้แล้วนะ ไปอันต่อดีกว่า ต่ออันต่อไปดีกว่า เรียบร้อย โอ้โห มีบ้านทิกออตีสหลายอันเลย หลายอย่าง หลายตัว นี่ไป คุณไปบ้านหลังไหนก็ไปบ้านหลังนั้น คุณเป็นดวงจันทร์เหรอครับ อ๋อ ฉันไปดวงจันทร์มาก่อนหน้านี้ ขอเถอะนะครับผมขอก่อนขออย่าเพิ่ง10%ครับ ผมขอก่อนครับ ผมขอก่อนนะ ผมพูดตามตรงขอก่อนนะครับ ผมขอก่อนครับผม <coughs> ที่กอทิพพอดีเพื่อนที่กอทิพพอดีกันเลย yes ได้แล้วได้แล้วใกล้ได้แล้ว อีกไม่ค่อยมากแต่มันก็ไม่ค่อยเนาะมันก็มีเยอะนะครับแต่มันก็ไม่ค่อยมากเอ้ยใกล้ความจริงแล้วทุกคนใกล้ความจริงแล้ว ใกล้ความจริงแล้ว yes ใกล้ความจริงแล้วแต่เองไปบ้านหลังอื่นทำเพื่อมาบ้านหลังนี้ เขาน่าจะงงนะครับงงโอยอะไรก็ไม่รู้งงงงงงอะไรแบบนี้ ไปบ้านหลังนู้นกันมันบ้าน หลังสุดท้ายที่เราต้องไปให้ได้ ไม่ทันไม่เป็นไรไปบ้านหลังนู้นกันได้กัน มาทันไหม ทัน yes เกือบแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเฮ้ไป ไปเอ้ยไปไม่ได้แข็งดื้ออยู่ ไปบ้านหลังนู้นกันเพื่อน เราไปด้วยนะ ติ๊กออติ๊กทันไหม yes ทันทันทัน อีกไม่ค่อยมากแล้วน่าจะบ้านหลังนู้นสุดท้ายแล้วไหมผมไม่รู้แต่ที่รู้ผมขอไปเก็บก่อน ผมจะเอาให้ได้ในครั้งนี้ <coughs> เอ้ยขอให้ได้เถอะโอ้ยยังไม่ได้โอเคแป๊บนึงอีกน่าจะไม่นานนะครับ เฮ้ยอีกใกล้ความจริงแล้วอีกไม่นาน นี่ใกล้แล้วครับผม 1,000 น่าจะ 1,500 พอดีมั้งผมไม่รู้นะครับแต่ที่รู้มันต้อง 1,500 แน่นอน ที่ผมเดาเนี่ยนะครับผม ไปเลยเพื่อนมา กันเร็ว yes ใกล้ความจริงแล้วอีกนิดเดียวอีกนิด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 น่าจะถึงกิดนะครับ มา เพื่อนมาแล้ว เพื่อนมาแล้ว มากันเร็ว เอ๊ะ อีกนิดอีกนิดอีกนิด เพื่อนมาเร็วเร็ว อีกนิดเอง เฮ้ย yes สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย